และวางไข่อาจจะทำให้ไข่ฝ่อได้ หรือน้ำอาจจะท่วมทำให้ตายอย่างรวดเร็ว ดังนั้นตัวเมียจึงต้องไปหาที่ใหม่ที่จะสามารถวางไข่ได้ นี่เป็นช่วงเวลาที่อันตรายมาก เพราะมันจะต้องปรับสีและรูปร่างให้เข้ากับการอยู่อาศัยในแผ่นเกลือแบบนี้ เมื่อมันไปอยู่ในดิน มันจะเจ็บนิ้วเท้ามาก และถูกผู้ล่าจับกินเป็นอาหารได้
ดังนั้นเมื่อตัวเมียต้องจากทะเลทรายเกลือเพื่อไปวางไข่ มันมุ่งหน้าไปที่เกาะเมดิเตอร์เรเนียนเก่าที่ปราศจากเกลือ มีแต่ภูเขาและโขดหินที่เก่าแก่และผุพังเท่านั้น พื้นที่ที่แตกร้าวนี้เรียกว่าคาส มันวิ่งไปบนคาส รอยแตกร้าวที่ลึกลงไปนี้เราเรียกว่าไกรส์ แม้ว่ารอยร้าวพวกนี้จะกว้างเพียงไม่กี่เซนติเมตร แต่ก็มีความลึกถึง 2-3 เมตรด้วยกัน ที่ที่เหมาะสมสำหรับการวางไข่ คือที่ที่มีรอยแตกร้าวแคบที่สุดและห่างไกลจากผู้ล่า แต่ก็ยังมีผู้ล่าที่ใช้ไกลฟ์ที่ใหญ่ที่สุดเป็นเหมือนเส้นทางลับข้ามผ่านคาสไป ไข่ของคริปไทส์อยู่อย่างปลอดภัยที่ใต้ไคลฟ์ที่แคบ ไม่ใช่ไข่ที่อยู่ในอันตรายแต่เป็นคริปไทส์เอง จากพวกไรเกนคริปไทส์ได้เปรียบตรงความไวทำให้ไกรเกนต้องทนหิวอย่างมาก ไกรเกนอาศัยอยู่บนภูเขาที่แยกตัวออกไปรวมทั้งที่ราบสูง มันมีความสูง 20 เซนติเมตรถึงไหล่ มีร่างกายที่แข็งแรงพอที่จะหลบหลีกไปตามรอยแยกของหินได้ แต่บรรพบุรุษของมันมีชีวิตที่แตกต่างจากมันอย่างมาก มันอาศัยอยู่บนยอดของต้นไม้ ปัจจุบันพืชที่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติในป่าของยุโรป และถ้าหากมนุษย์ไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่า กระรอกคงจะเดินทางจากสเปนไปกรีซได้ โดยที่ไม่ต้องลงพื้นดินเลย แต่พวกมันจะต้องถูกไพมาเทนติดตามไปตลอดทาง บรรพบุรุษของไกรเกน ไพมาเทนมีความเร็วและเป็นผู้ล่าที่คล่องแคล่ว มันใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ตามกิ่งไม้ ร่างกายของมันคล่องตัวและนิ่มมาก มันมีระบบประสาทที่ไวสมดุลกันอย่างมาก แต่ช่วง 5 ล้านปีในอนาคตนั้น สภาพอากาศในช่วงยุคน้ำแข็ง ต้นไม้มีอยู่เบาบางในยุโรป
ไกลเกนวิวัฒนาการได้ในช่วง 5 ล้านปี มันวิวัฒนาการไม่แตกต่างจากไพรมาเทน แต่ด้วยอากาศที่แห้งแล้งทำให้ต้นไม้หายไป ไพรมาเทนมีหลังและขาที่ยาวเพื่อช่วยให้มันกระโดดข้ามต้นไม้ได้ รวมทั้งหางของมันด้วย
แต่ไกรเกนแตกต่างไปจากนั้น มันมีขาที่ยาวกว่าทำให้มันวิ่งไปตามไกรส์ได้ และถ้ามีไกรเกนก็จะไม่มีการปีนต้นไม้อีก มันไม่ต้องการหางที่ยาวเพื่อความสมดุลเหมือนกับบรรพบุรุษของมัน ร่างกายของมันยาวเรียวทำให้ลอดผ่านไปตามรอยร้าวของหินได้ ไกรเกนมีฟันที่อันตรายด้วย เพื่อใช้มันจัดการกับเหยื่ออันโอชะ เล็ก มันมองหมูสโครฟาที่อ่อนแอ สโครฟาวิ่งไม่ได้เร็วเท่ากับคริปไทส์
แชะนะแม่ถ้าย้อนเดินหน้าไปได้อีก5ล้านปีข้างหน้าเนี่ยผมคงก็ต้องเก็บภาพของสัตว์ป่านะครับที่เป็นสัตว์ที่น่าสนใจในอนาคตข้างหน้ามาแน่นอนเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นสัตว์ที่มีความแปลกมหัศจรรย์กว่าปัจจุบันมากมายแต่ก็ยัง มีการดำเนินเนี่ยตามรอยรากของสัตว์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ในอนาคตจะเกิดขึ้นซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่ว่าเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาได้จินตนาการเอาไว้ว่าอีก5ล้านปีข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเรื่องราวของสัตว์โลกในอีก5ล้านปีข้างหน้านั้นยังไม่จบแค่นี้นะครับยังมีตอนต่อเนื่องในตอนที่2ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ พี่เบนนี่ค่ะ พบกับรายการบ้านการ์ตูนและผมไทเกอร์จีมอนครับ ค่ะ เราทั้งสองคนจะมาพบกับน้องๆทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีพี่ไทเกอร์จิมอนมีอะไรมาสอนน้องๆ เรามีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากกันครับน้องๆ ส่วนพี่เบนนี่ล่ะครับ พี่เบนนี่ก็จะพาน้องๆไปผจญภัยกับพี่โกะและของเพื่อนนะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่นี่ที่ TTC TV พูดได้ช่อง 8 ค่ะ เจอกันครับ บ๊ายบาย
จอยเป็นทั้งดาราและก็พิธีกรนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานก็ต้องเจอกับแสงแดดอยู่ตลอดเวลา แต่จอยก็ไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะว่าจะมีสกินแคร์ตัวไหนนะคะที่สามารถจะช่วยดูแลผิวเราได้จริง ๆ ค่ะ แต่ตอนนี้มีคำตอบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ๋ย
สวัสดีค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้ผิวเราเสื่อมสภาพนี่มีอะไรบ้างคะ
ด้วยมลภาวะด้วยความร้อนอาหารการกินการใช้ชีวิตทุกอย่ คือมีทำให้ผิวเสื่อมสภาพได้หมดเลย
โอ้โห ปัจจัยเสี่ยงเยอะขนาดนี้เราจะมีวิธีการดูแลผิวของเรายังไงคะให้สวยใสไร้ริ้วรอยค่ะพี่ปุ๋ย
จริงคือหลายคนเนี่ยปล่อยให้ปัญหาเกิดแล้วก็มาแก้ คือต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่การล้างหน้าดูแลผิวพรรณล้างหน้าให้ถูกขั้นตอนแล้วก็การบำรุงอย่าง eye cream เนี่ยบำรุงเฉพาะใต้ตา ซึ่งตรงนี้ไม่มีต่อมไขมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความบอบบาง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบำรุงพิเศษ day cream เนี่ยเป็นการบำรุงแต่ว่าไม่เข้มข้นมากเพราะเป็นกลางวัน แล้วก็มีกันแดด SPF 15 อันนี้ช่วยได้ night อันนี้คือสำคัญมากมีความเข้มข้น เพราะฉะนั้น night cream ต้องบำรุงได้อย่างล้ำลึกจริงๆ
หลังจากที่จอยได้ทดลองใช้ Timeless แล้วนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วริ้วรอยก็ลดลงด้วยค่ะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะจอยก็มั่นใจค่ะว่ามีผู้ช่วยดูแลผิวที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย GM ที่ครอบคลุมทุกเครือข่าย ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ ตำนานย้อนรอยขอม ห้าอรหันต์ทองคำ ศิลปะวัฒนธรรม ท่องเที่ยว เย่อปลากีฬากลางแจ้ง อุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษา และการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขาย VCD ทั่วประเทศ
ต่อไกรเกนที่จะจับมัน โดยเฉพาะลูกหมูที่อ่อนแอ แต่หมูตัวผู้ที่โตกว่าปรากฏตัวขึ้น และเข้ามาขวางไว้เพื่อขู่ไกรเกน
ในช่วง 5 ล้านปีในอนาคตนั้นสโครฟาสืบเชื้อสายมาจากหมูป่าซึ่งมีอยู่มากมายในแถบยุโรปและเอเชีย
ปัจจุบันหมูป่าอาศัยอยู่ในป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่ยังมีอยู่ทั่วยุโรป และในปัจจุบันมันถูกพบอยู่ในหลายประเทศแถบเมดิเตอร์เรเนียน เมื่อโตเต็มวัยจะมีขนาดใหญ่ และน้ำหนักมากซึ่งอาจมีน้ำหนักถึง100 กิโลกรัม มันแข็งแรงมีขาที่แข็งแรงเพื่อใช้ในการเดินในป่าที่อ่อนนุ่ม มันจะขุดลึกลงไปในดินเพื่อหาแมลง หนอน หน่อพืช ฟังกี้ โดยมีจมูกที่ไวต่อความรู้สึกที่สามารถขุดหาอะไรกินก็ได้ มันอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ที่มีตัวเมียที่โตเต็มวัยรวมอยู่ด้วย และมีลูกหมูและลูกหมูป่าเกิดใหม่รวมอยู่ด้วย และด้วยเหตุนี้การมีบ้านอยู่ในป่านั้นทำให้หมูสามารถอยู่รอดได้เมื่อป่าที่เปรียบเสมือนบ้านของมันหายไป ในอนาคตพวกมันต้องปรับตัวเพื่อให้อาศัยอยู่ได้ในหินปูนเหล่านี้และพวกมันต้องทำให้ได้ให้รวดเร็วเหมือนกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปด้วย
พื้นที่ที่สโครฟาอาศัยอยู่นั้นถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วอาจใช้เวลาเพียง 10,000 ปีเท่านั้น แต่สโครฟาจะต้องปรับตัวเพื่อจะอาศัยอยู่ในพื้นที่แบบนี้เพราะหมูมีการปรับตัวได้ดีอย่างมากพวกมันสามารถกินอาหารหลายอย่างที่อยู่ในป่านี้ได้ดังนั้นสโครฟาจึงเป็นสัตว์หนึ่งในหลายตระกูลที่สามารถปรับตัวอยู่รอดได้ในที่แห่งใหม่นี้
เดินไปตามพรมหินปูนนี้ซึ่งแตกต่างจากพื้นที่ป่าอย่างมาก ขาของสโครฟาจะบางลงและกระดูกจะยืดออก พวกมันเดินโดยใช้ปลายเท้าของตัวเอง ทำให้ท่าทางการเดินของขามันดูแปลกออกไป แต่นี่เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดที่จะเดินผ่านพื้นที่ที่แห้งแล้งอย่างคาส สัตว์ทั้งหมดมีน้ำหนักเพียงครึ่งเดียวของบรรพบุรุษหมูป่าที่ตัวใหญ่เถอะทะ
ที่สโครฟาเป็นหมูที่มีขนาดเล็กเพราะมันอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีอาหารไม่มากนักและเห็นเด่นชัดว่ากีบของมันช่วยให้มันเดินข้ามโขดหินต่างๆได้ขาที่ยาวและบางเพื่อเดินได้อย่างรวดเร็วในระยะที่ไกลและยังกระโดดได้รวดเร็วด้วย
มันเดินเหมือนกับนักเต้นบอลเล่อย่างไม่น่าเชื่อ แต่ยังมีสัตว์อยู่ที่นี่อีก ที่มีลักษณะที่คล้ายกัน คลิปสปริงเกอร์ คลิปสปริงเกอร์คือละมั่งที่อาศัยอยู่บริเวณเทือกเขาในแถบแอฟริกา มันยังมีวิวัฒนาการเท้าที่คล้ายกันด้วยเท้าที่แข็งแรงใช้เดินข้ามผ่านโขดหิน คลิปสปริงเกอร์และสโครฟาไม่ได้เกี่ยวข้องกัน แต่มันวิวัฒนาการเพื่อใช้แก้ปัญหาที่เหมือนกัน ดังนั้นมันจึงดูคล้ายกัน ในอนาคตสโครฟาสามารถแก้ปัญหาของการเดินข้ามโขดหินต่างๆได้ แต่ยังมีอีกปัญหาที่ต้องแก้ไข
ที่นี่ไม่มีอาหารที่เพียงพอจึงทำให้สโครฟาต้องใช้จมูกที่แข็งแรงของมันกระเทาะเข้าไปในไกส์เพื่อหาต้นพืชเล็กๆที่เติบโตอยู่ใต้นั้นโดยเฉพาะพวกรากหน่อและหัวพืชทุกอย่างที่สามารถกินได้
รวมทั้งไข่ของคริปไทส์ที่มันวางไข่ไม่ลึกพอ แต่ถ้าขุดลึกลงไปจมูกของมันอาจมีอันตราย แม้ว่าไกรเกนจะไม่จู่โจมสโคฟาตัวโต แต่มันจะคอยซุ่มดู